สวัสดีครับขอบคุณลูกค้ามากนี่ก็เป็นดัมเบลนะ M16A1 เนาะนี่ก็เป็นตัวปืนและ magazine แล้วก็นี่โปรโมชั่นเราแถมให้4,000นัดเลยนะครับแล้วก็เป้า10แผ่นนี่ลูกค้าซื้อแบตกับสายชาร์จนะฮะที่เครื่องชาร์จนะฮะก็แบตใหม่เดี๋ยวไปชาร์จเนาะไม่ยากฮะครับนี่ฮะ อันนี้ก็เครื่องชาร์จเนาะ ครับชาร์จไฟให้เต็มนี่ครับมันก็มีเป็นสีเขียวหมดเนาะ เนี่ยครับผม ก็ไม่ยากอันนี้ก็ เราก็เอาไปเสียบสายไฟนะฮะเสียบสายไฟตรงนี้เนาะเพราะอันนี้มันก็เป็นขั้วนะฮะเอาตัวนี้นะฮะเป็น1334นะครับก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับเสียบเข้าไปแล้วก็สีแดงจนกว่าจะสีเขียวหมดนะฮะสามอันนะ
ตัวหอมก็คือมี
ก็โอเคนะครับไปจัดส่งให้แล้วครับผม magazine ก็อยู่ข้างใน
ซึ่ง อันนี้ แล้วเราไปดูเคล็ดลับมาคุณผู้หญิงที่เขาตัวหอมผิวหอมเนี่ยเขาใช้อะไร
นี่ที่ผมเอา ดูก่อนนะฮะ
เขาใช้ Body Oil ผสม
แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวผม <laughs> พอดี
เต้ตัวนี้เลยค่ะแล้วกลิ่นคือหอมมากหอม
ผมให้ก็มี อันนี้ก็เป็น magazine ให้ไปด้วยครับ
ตัวนี้นอกจากทำให้หน้าหอมแล้วเขายังมีสารสกัดจากน้ำมันธรรมชาติถึง8 ชนิดที่ช่วยทำให้ผิวเราดูนุ่ม
โอเคนะครับสนใจก็สอบถามที่ร้าน อีกการเดียวเราจัดส่งทุกวันนะครับผมเดี๋ยวไปส่งให้เลยครับ